เดี๋ยวถามเรื่องผลงานตอนนี้กันนิดนึงใครทำอะไรยังไงอยู่บ้างคะ
ได้ค่ะ
ครับตอนนี้ก็รอละคร on air นะครับคือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วละครบ่วงมารนะฮะ
อ่า
ค่ะ
อืม
เล่นร่วมกับเนสด้วย
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คือ ใช่เป็นละครแนวดราม่าแบบซึ้งๆแบบว่าโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วเล่นรับบทเป็นอะไรคะ
<laughs> รับบทเป็นเกิดประกายครับผมเป็นชายหนุ่มที่แบบว่าจิตใจดี
อืม
มีศีลธรรม
เนสเล่นด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่
เนสเล่น
บ่วงมาร
ค่ะเล่น
ด้วย
เล่นเป็นอะไรนะครับ
ด้วยค่ะเล่นเป็นชมปรางค่ะเป็นคนที่มีสองบุคลิกค่ะเป็นคนอ่อนโยนเป็นผู้หญิงบอบบางแต่ว่าอีก character หนึ่ง <laughs> อีก character หนึ่งจะออกแนวแบบร้ายๆ
อ่า
แต่เขาไม่ใช่ร้ายไม่มีเหตุผลนะคะ
อ๋อ ครับ
อืม
เขากลับมาแก้แค้น
เห็นบอกว่าอันนี้มีบ่วงมารใช่ไหม
มีอีกไหม อ่ะ
ครับ
อันนี้มีอะไรอีกเรื่องนึงนะ
พลนิกรกิมหงวน
เอ้
เอ
ค่ะ
ยเป็นแบบย้อน
้ย
เออ
ยุค
ใช
วิจิตร่ไม่ต่างกัน
อันนี้บอกได้เลยว่า
แค่ชื่อก็วิจิตรมากแล้ว
น่าดูมากจริง
น่าดูซึ่งเป็นนิยายเก่าที่นำมารีเมคใหม่เป็นละครเพลงด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
มีเพลงร้องในนั้นด้วยเพลงเพราะทุกเพลงค่ะแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานมาก
อืม อืม
เล่นเป็นอะไรนะครับ
และเป็นประภัยค่ะเป็นน้องเล็ก
ประภัย
เก่ากับเรื่องเมื่อกี้อีกอะ
ชื่อแบบอะไร
ชื่องงอีกแล้ว
ชื่อก่อนนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ประภัย
ชมปราง
จริงๆ
ชมปราง
ชมปราง
แล้วก็ประภัย
ชมปรางคือชมปรางพอประภัยที่ดูเป็นแบบ ดูแบบ
เออ
สมัยก่อนย้อนยุคมากเป็นพีเรียด
ย้อนยุค มีพี่ AF เราเล่น
เล่นด้วยค่ะ
เล่นด้วยในเรื่องคนนี้ก่อนกิมหงวน
ใช่
ครับ
มีพี่ลูกโป่ง
อ่ะ
กับพี่หนิมอย่าพึ่ง
นิม
มิ
พี่หนิมชื่อ
นี่คน
วสิก
ประภาพี่มิวสิกด้วย
อ่ะ
พี่หนิมชื่อประภาพี่ลูกโป่งชื่อนวลละออ
อ่ะ
โอ้โห โอ้นวลละอ๋อ
น้องจะเนียบอายไปทำไม
เนื้ออายไป
ตึกเปาะตึกตึกตึกเปาะตึกตึกอ่ะพอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาล่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าก็ให้ติดตามกันได้
ใช่เพราะว่า
ได้ครับ
นะฮะ
เน็ตว่าจะต้องถูกใจกับคนสมัยก่อนด้วยที่เขาเคยเป็นแฟนกับพลนิกรกิมหงวนมาก่อน
ค่ะ
อ๋อเป็นนิยายมาก่อน
แล้วก็เด็กสมัยนี้จะต้องแบบสนุกเหมือนกันเพราะมันเป็นซีรีส์ comedy ด้วยค่ะ
อ่า
ใช่น่าติดตาม
ก็ติดตามได้ทาง True for You เช่นเดียวกัน
ยัง
ครับ
ยังไม่หมด
ต้องค่ะ ยัง
นี่ไปเป็นรับเชิญอะไรอีกนะ
รับเชิญแสนดีเดอะซีรีส์ค่ะ
อ่
อ๋อ
เป็นเรื่องที่พี่เต๋า
า ค่ะ
กับก้าวฮอร์โมนนะคะเล่นเป็นพระนางกัน
ครับ
อืม
และนี่ไปรับเชิญตอนเกือบสุดท้ายแล้วแหละ
ครับ
อืม
เป็นนางร้ายเหมือนกันเป็นร้ายแบบร้ายมีความคิดมีแผนการตลอดเวลา
อืม
ซึ่งเขาเป็นแฟนเก่าของพี่เต๋า
อ๋อ
ชายของหนุ่มปกป้อง
อืม
เดี๋ยวนะ
กลับไปเพื่อจะ
พี่เต่าเล่นด้วย
ไม่ใช่เต๋าสมชายนะเต๋า AF
เอาคนละอ๋อเต่า AF เต่า AF
ใช่
งงอ่ะเต่า AF
งงเต๋า AF ค่ะเล่นด้วยกันใช่ก็ไปเป็นแฟนเก่าเขาเรื่องนี้เข้มข้นมากและตลกสนุกครบรสเหมือนกันนะคะฝากด้วยค่ะกับแสนดี
คิดว่าเรื่องเดียวกัน ค่ะ
The Series on Air ช่อง True for You เหมือนกัน
ก็ติดตามได้ใน True for You
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วจะมีผลงานเพลงบ้างไหมเอ่ยมีแต่ละครเนาะ
นี่เลยนี่เลย
ผลงานเพลงนี่นะฮะ
ครับ
ประกอบละครบ่วงมาร
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามาลองด้วย
ถูกต้อง
ใช่ ได้
ดับไฟด้วยน้ำมัน
นะ รู้ได้ไง
รู้ดิเราเข้าออฟฟิศทุกวัน
เอ้
ใช่ป่ะใช่ป่ะพี่
ย
ใช่ใช่ใช่
เชื่อใช่ไหมก็คือจะเอาเพลง
เอ้ย
cover ใหม่
cover ของพี่ณศักดาทรเนี่ยมาทำใหม่
ครับผม
ดับไฟด้วยน้ำมันด้วยศักยภาพของไบร์ทนี้มันก็ต้องดี
อืม
อืม
ขึ้น
เต็ม
ใช
ดีอีก่แบบในแบบฉบับของไบร์ท
เปี่ยม คนละแบบกันอ่า
เวอร์ชันหนึ่ง
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วไม่หมดเท่านั้นเนสก็ร้องด้วย
ค่ะ
ใช
เฮ้ย
่ ซึ่งของเนสเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกเพลงหนึ่ง
เป็นเพลงที่เหมาะกับละครมากคือคนดูยิ่งได้ดูเรื่องนี้ยิ่งอินมาฟังเพลงยิ่งอินโดนมันโด
อืม อืม
นมากเพราะจริงๆเรื่องเพลงนี้นะคะต้องรอรับฟังค่ะ
อ่า
ใช่จ้ะ
แต่ที่สำคัญย้อนกลับไปรอบหนึ่ง
กลับมา
ให้ฝากถึง fan meeting ที่กำลังจะเกิดขึ้นครั้งนี้ครับ
อ่ะ
ใช่ค่ะอ่า
ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมครั้งนี้นะฮะได้ใกล้ชิดกันอย่างแน่นอนเลยนะ
ค่ะ
อืม
ครับผมบัตรทุกบาททุกสตางค์นี่คุ้มแน่นอน
ค่ะ
คือพวกเราทั้งสองคน
พวกเราคุ้มนะคะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่
คุ้มเขาด้วยคุ้ม
<laughs> คนดูสิ
อ๋อเขาคุ้ม
เขาค่ะอย่าไปบอกตรงนั้น
นะ
ใช
จัดขึ้น่ที่ไหนอย่างไรวันไหนครับบอกคุณผู้ชมได้
ค่ะ
อ่ะบอกเลยเนส
เลยครับ
นะคะก็งานนี้นะคะจัดขึ้นวันที่ 27 กรกฎาคมค่ะที่โรงละคร M Theater นะคะ
นี่
อืม
นี่จะบอกนะ
เอ๊ะก่อนหน้านั้นวันหนึ่งวัน
คือวันที่ 27 เนี่ยเป็น Brightness Fans Meeting
ค่ะ fan meeting อย่า
ค่ะ
2014 right?
อือฮึ
Yeah. Then the day before
อย่า
วันก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก็คือก่อนหน้านั้นค่ะ
ก็จะเป็นคอนเสิร์ต
ค่ะคอนเสิร์ต
AF6 คอนเสิร์ตยังโชว์
ยา
นะฮะก็ต้องขอ tie-in นิดนึง
อะไรนะ ยังโชว์
ยังจะโชว์
ยังจะโชว์
อ๋อยังจะโชว์
ยังจะโชว์ไม่ต้องถามเพราะอะไรเพราะแก่แล้วอยากจะโชว์อยู่
อ่ะ
ไม่แพ
ใช่
นะฮะ
้
ก็เอาเป็นว่ามาล่วงหน้า
ก็ ไม่คือนี่จะบอกให้ฟังนะบอกถึงว่าเขาเรียกนะแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาดูไบรท์เนสใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
แนะนำให้มาตั้งแต่วันศุกร์
วันศุกร์เลย
เอ
นอนคืนหนึ่งแล้ว
ศุกร์ที่ 25
อ
วันเสาร์เนี่ยมาดู AF6 ก่อน
อ๋
เสาร์ที่
อุ่นเครื่อง
อ
26
จะได้ชินกับสถานที่
แล้วก็ไม่ต้องกลับบ้าน
ค่ะ
ได้เลยได้อยู่
นอนที่นั่นเลย
แอร์จะเย็นฮะ
อืม
นอนที่ M Theater เลยดูนี้เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ต่อของไมเนสเหรอ
โอ๊ยไปกินเบลฝั่งตรงข้ามมีโรงแรม
เอ
เออเห็นไหม
นะฮะแล้วพอวันอาทิตย์เนี่ยก็ค่อยมา
อ
fan meeting กับ
ใช่
ไบรท์เนสได้
เรียกว่าไปอุ่นเครื่องก่อนแล้วก็มาลงเครื่องเต็มที่ในวันของน้องนะคะ
ได้มีตังค์ไหม
คือพยายามจะ tie-in ให้สุดๆนะ
<laughs>
ได
เอาล่ะ
้
อ่า
วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองมากนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะสนุกมากๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็ ฝากทุกๆคนนะคะให้ไป fan meeting น้องๆกันด้วย
ใช่แล้วนะครับแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทางFacebook
ค่ะ ค่ะ
Fanpage ของTrueFantasia
อ่า
ครับ
นะฮะก็จะมีความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนี่ยผลงานใหม่ๆของน้องๆก็ได้
ใช่จองบัตรก็
ถูกต้อง
ติดตามกันแน่นอน
จองได้ตรงนั้นเลย
ถูกต้อง
ค่ะ สัปดาห์หน้าเปิดห้องซ้อมจะเป็นใครฝากติดตามกันด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ห่วงจริงๆนะฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป
อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ และ ระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถึงง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ
ฉันเองอยู่ถึงนี้ตั้งใจทุกวัน
เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน
ที่ได้พบเธอในฝัน
สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
ใจมันก็คอยจะถามเธออยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ต้องการได้ยิน นะ อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน
ที่ได้พบเธอในฝัน
สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
ใจมันก็คอยที่ถามเธออยู่ทุกทีคิดถึงฉันไว้คนดี
ใจมันก็คอยจะถามเธอ คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
Oh baby
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
ก็คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เล
พูดมาให้ดังหน่อย
ต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน